สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับช่องแจ๋นแจ๋นคอมเมนต์กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้แจ๋นแจ๋นก็จะพาทุกคนมาส่องความคิดเห็นของประชาชนชาวกัมพูชากันหน่อยดีกว่า ว่าพวกเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้าง จากกรณีที่ว่ามันมีดราม่านักมวยกุนขแมร์คนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าลาหูแพรกซุนลาคิม เห็นบอกว่านักมวยท่านนี้เดินทางไปชกมวยที่มาเลเซีย แล้วก็มีนักมวยจากประเทศทั้งมาเลเซียแล้วก็เวียดนามเนี่ยเป็นคู่ชกนะคะ โดยนักมวยกุนขแมร์ท่านนี้มีการเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะเลวร้ายนะคะ เนื่องจากตอนที่เดินทางไปที่มาเลเซียเนี่ยไปเจอนักมวยของเวียดนามคนหนึ่ง และนักมวยเวียดนามคนนี้ก็ถามกับเขาว่าคุณมาจากประเทศไทยหรือเปล่า เพราะเขาเนี่ยสังเกตเห็นรอยสักแบบนี้ มันลักษณะคล้ายๆกับนายขนมต้มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่นักมวยกุนขแมร์คนนี้เขาบอกว่าในตอนนั้นเขารู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจมากๆ และเขาก็ปฏิเสธในทันที แล้วก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนกุนขแมร์ที่เป็นวัฒนธรรมของกัมพูชา และสำหรับรอยสักที่เห็นเนี่ยไม่ใช่นายขนมต้มแต่อย่างใด แต่เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา โดยรอยสักนี้เนี่ยก็คัดลอกมาจากรอยจารึกที่ถูกแกะสลักไว้ณบริเวณกำแพงอังกอร์นั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วนักมวยชาวเวียดนามก็เข้าใจนะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้ และประเด็นนี้เนี่ยมันก็มีสื่อของกัมพูชาเอาไปเขียนเรื่องราวต่อนะคะ แล้วก็ทำให้คนกัมพูชาเข้ามาแห่แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆมากมาย หลักๆก็จะอินไปกับนักมวยคนนี้นะคะ ประมาณว่าอยากให้เขาเนี่ยไปสักเพิ่มเติม ประมาณว่าอยากให้มีการสักธงกัมพูชากำกับเอาไว้ด้วย หรือบางคนก็มีการพาดพิงมาถึงคนไทยด้วยนะคะ เห็นบอกว่ารอยสักนี้เนี่ยคนไทยเลียนแบบมาจากวัดอังกอร์ของพวกเขานั่นแหละ แล้วก็นำมาอ้างอิงเป็นนายขนมต้มซะงั้น ก็ตามประสาพวกเขาอะนะ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนกัมพูชากันหน่อยดีกว่า ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับการที่นักมวยกุนขแมร์คนนี้เนี่ยด้านถูกทักว่าเป็นนักมวยที่มาจากประเทศไทยซะงั้น ความคิดเห็นแรกท่านนี้เขาบอกว่าประเทศไทยจะเอาเราเป็นบรรพบุรุษ ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ฉันจะแกะสลักศิลปะการต่อสู้เขมรบนรอยสัก นี่เป็นทางเลือกที่ดีในการยืนยัน ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าเขาว่ากันว่ารอยสักอักษรเขมรดูดี ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าประเทศไทยทำสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบ ประเด็นบนเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี ใส่ภาพศิลปะการต่อสู้ของเขมร แสดงให้โลกเห็นว่าเขมรเราดีกว่าประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ประเทศจีนยังกล่าวอีกว่าเครื่องบินส่วนใหญ่เป็นของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปเพิ่มธงมากขึ้นเพื่อให้พวกเขารู้ดียิ่งขึ้น ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสงสารคือสิ่งนี้มาจากเขมร เราไม่รู้จะส่งเสริมวัฒนธรรมของเราอย่างไร ความคิดเห็นต่อไปถ้าจะให้ดีใส่คำว่าเขมรข้างล่างก็ดีนะ ความคิดเห็นต่อไปมีไม่กี่คนหรอกว่าของไทย ขนาดทำงานเกาหลีใส่เสื้อวัดอังกอร์วัด ยังถามว่าเป็นคนไทยหรอ ความคิดเห็นต่อไปพวกเขาโฆษณาก่อนเรา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่ากุนขแมร์เป็นปู่ของมวยไทย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าอย่าอารมณ์เสีย เราต้องอธิบายให้พวกเขาฟัง เราเจ้าของเดิมควรรู้จักศิลปะการต่อสู้ของเราเอง ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าต้องบอกเขาว่า ตัวอักษรบนตัวนั้นเป็นไทยหรือเขมร ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนรู้ไม่มาก แต่คนไทยใช้เยอะ เขาถึงรู้จักไทยดีกว่า ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าเพราะพวกเขาแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางกว่าเรา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าศิลปะการต่อสู้เขมรเพิ่งโฆษณาได้ไม่กี่ปี และประเทศไทยไม่มีสงคราม พวกเขาพัฒนาประเทศไทย มวยไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลกมานานหลายสิบปี คนที่ถามคำถามนี้ไม่เคยรู้ ความคิดเห็นต่อไป ผู้เล่นเขมรควรสักรูปธงกัมพูชาบ้างนะ ประเทศอื่นจะได้รู้เวลาเราไปแข่ง ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าควรระบุว่ามีตัวอักษรเขมรบนรอยสักนี้ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่ากุนขแมร์คือพ่อมวยไทย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าเขาอยากเป็นเรา เขาส่งเสริมวัฒนธรรมของเรา ความคิดเห็นต่อไปนี่เป็นรอยสักเขมร ความคิดเห็นต่อไป เขาบอกว่าถ้าอยู่เวียดนามชัดเจนว่าคนเขมรแกล้งโง่ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ท่านนี้เขาบอกว่าถ้าเครื่องบินมีอักษรไทยจำไว้ว่าเป็นไทย แต่เครื่องบินที่มีอักษรเขมรทั้งหมดนี้เป็นอักษรเขมรไม่ใช่ของชาติอื่น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขมรอ่านออก แต่ภาษาไทยอ่านหนังสือไม่ออก ความคิดเห็นต่อไปทำไมต้องหงุดหงิด ควรดีใจเวลาเขาถาม ต้องบอกเขาว่าเราเป็นคนเขมร เพราะเราเป็นคนเขมร ความคิดเห็นต่อไป ตัวอักษรเขมรส่วนใหญ่ของเรา รอยสักโดยบ้านเลขที่สอง รอยสักนักมวยทั้งหมด บ้านเลขที่สองน่าจะหมายถึงไทยนะคะ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าไทยบอกว่ารอยสักเป็นของเขา แต่อ่านข้อความไม่ออก ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าเศร้าเลย ควรบอกเขาว่าคนไทยขโมยของเขมร ทั้งศิลปะการต่อสู้และรอยสัก และยังมีอีกมากมายที่จะตามมา ความคิดเห็นต่อไปบอกเขาไปว่าฉันคือศิลปะการต่อสู้ของเขมร ความคิดเห็นต่อไปรอยสักนี้เป็นของคนเขมร ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าควรเพิ่มลงในรายการมรดกหรือลืมเกี่ยวกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าไทยบอกว่ารอยสักเป็นของเขาแต่เขาอ่านหนังสือไม่ออก ความคิดเห็นต่อไปเพราะแบบนี้ไงเราถึงไม่เก่งเรื่องการถ่ายทอดเหมือนกับคนอื่นเขา ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าบอกเขาไปว่าถ้ารอยสักไทยมีอักษรเขมรศิลปะการต่อสู้เขมรมีอักษรเขมร ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่าพวกเขาไม่รู้เพราะนักการทูตเขมรไม่รู้วิธีทำงาน ความคิดเห็นต่อไปอักษรเขมรชัดขนาดนี้เป็นภาษาไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไปค่ะเศร้าจังชาวเขมรรู้จักรักษาชาติอย่าปล่อยให้โจรมาขโมยอีก ความคิดเห็นต่อไปอย่าไปน้อยใจความจริงก็ยังเป็นความจริงมันถูกหลอกเพราะมันรู้จักส่งเสริมก่อนเราไม่ช้าก็เร็วมันก็รู้สิ่งสำคัญคือเราส่งเสริมบวกรวมใจแล้วก็ดูแลรักษาไว้ ความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมเสียมจึงหาทุกวิธีที่จะยับยั้งศิลปะการต่อสู้ของเขมร ความคิดเห็นต่อไปอย่าอารมณ์เสียมันทำให้เราทะเลาะกันเราต้องช่วยกันโปรโมทศิลปะการต่อสู้ของเขมร ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าถ้ามีรูปติดกำแพงเสลาแนะนำให้มาเยี่ยมจะได้รู้ดีและก็คอมเมนต์สุดท้ายนะคะเป็นคอมเมนต์ของพี่คนไทยนะคะเขาบอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่น่ารังเกียจ รอยสักนี้มีที่มาในสยามบรรพบุรุษชาวสยามสร้างวัดอังกอร์เขมรก็แค่ทาส ก็ถ้าถามแอดแอดก็คิดว่า รอยสักนี้เนี่ยก็เป็นรอยสักของมวยไทยนะคะนักมวยกุนขแมร์เนี่ยชอบสักรูปมวยไทยกันทั้งนั้นแหละ ค่ะและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่แอดเนี่ยเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเพื่อนๆฟังกันแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะส่วนสำหรับในคลิปนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแอดจะได้มีกำลังใจกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะส่วนสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ